สวัสดีครับ วันนี้เจอกับช่องTHANA DIY ครับ มารีวิวเครื่องทำน้ำแข็งนะครับ Panasonic 100 วัตต์นะครับผม 100 วัตต์ ใช้กับโซล่าเซลล์นะครับ อินเวอร์เตอร์ 100 วัตต์ครับผม ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ ดูอินเวอร์เตอร์ครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ตัว 500 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตลิเธียม 200 แอมป์นะครับ วันนี้ไม่มีแสงไฟเหลือแค่นี้นะครับ ดึงไฟเยอะอยู่ประมาณ 14 แอมป์ครับ ดึงไฟ ตอนนี้อยู่ที่ 110 วัตต์นะครับ มีโหลดเครื่องทำน้ำแข็งนะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำ 60 วัตต์อีกหนึ่งตัวครับผม นี่ครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่พอ นี่ครับ อินเวอร์เตอร์ 500 วัตต์ครับ แบตเตอรี่ 120 แอมป์ ตอนนี้เหลือแบตอยู่ที่ 12.4 โวลต์ครับ ตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัติ ตัดไฟอัตโนมัติครับ ดูเครื่องทำน้ำแข็งเราครับ ทำงานปกติครับผม ครับ ไปไร่ไปนานี่สามารถใช้ได้ครับ